สวัสดีค่ะ
ตัก
มาพบกับเราช่อง
ตัก
น้องเพิ่มพูน Channel นะคะสวัสดีแม่แม่แฟนคลับ
เอา
FC ทุกท่านนะคะ
กินก่อนกินก่อนเอา
มื้อนี้ สิหัดให้ลูกชายเป่าน้ำลงเบิ่งค่ะคุณแม่
ตักเลย
FC นะคะประพรมน้ำมนต์
เย้
นะคะ FC ทุกท่านสิหัดลูกชายเป่าน้ำเบิ่งสิเฮ็ดได้บ่หนึ่งสองสาม
มา
นี่
ไม่เอา
หัดครั้งแรกนะคะนี่ หัดครั้งแรกโอ้
เฮ้ย
หัดครั้งแรกสิได้บ่
เอา
ความพยายาม
เอา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอา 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 เฮ้ย
บ่เคยได้หัดจ้าเถื่อกำลังหัดแรกๆนี่แหละค่ะคุณแม่ FC
เอา
นะคะคุณแม่คุณพ่อทุกท่านนะคะเบิ่งลูกชายสิเฮ็ดได้บ่
เออจริงจริงจริง
เออได้เท่านั้นก่อนได้เท่านั้นก่อน พรมพอเปียกหมดแล้ว พรมน้ำมนต์ให้พอ
เอา
มาลุ้นด้วยกันนะคะพี่น้อง
เอ๊
มาลุ้นด้วยกันจ้ะ ว่าลูกชายสิเฮ็ดได้บ่
เอา
โอ้เวลาเพิ่นหัดเพิ่นเอาเฮ็ดจังซั่นบ่เจ้าเพิ่นให้บีบจังซั่นนะ
เอา
โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเอา
เอา เอา
หนึ่งสองสามลูกหนึ่งเป่า
เอา
เป่าแล้วคนเก่ง เอ
เออ
ออุ้ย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 ขนาดครั้งแรกไม่เคยหัดสักที
ไม่เอาขันมาเนาะ
นะคะเกือบได้แล้ว เฮ็ดสิเฮ็ดอีหยังก็สร้างเนาะค่ะ ต้องมีของให้เพิ่นกินเด็กน้อย
ฮะ
ให้เขาดูดเองไม่ได้แล้วพ่อ
เดี๋ยวยังเขายังมานี่
โอ้ยังบ่ทันได้หูเฮ็ด
เออ
ดูพ่อกับลูก สู้ๆน้ำเมื่อยจนว่าอัน หน้าเหลืองหมดแล้วค่ะ
เอาขันมาเลย
คุณพ่อคุณแม่ FC
คือบอกขันมาเดี๋ยวเขา
เอาแล้วแม่สิหูบ่เนาะ
ต้องมีขัน ตอนรับแรกเดี๋ยวเขาเดียว
เล่นไปเอาขันก่อน ไหนลูกชายอย่าดื้อเดี๋ยวพ่อจะพาเฮ็ดพรมน้ำมนต์ นี่พ่อยังไปเอาขันอยู่บักหลารอเป่าเด้อ บักหลารอเป่า
อันนี้มา เอา เอา
เอาเป่า
เอา
เอา
เอาเอา
หนึ่งสองสาม
เอา เอา
หนึ่งโอ้โห
เอา เออเป่า
เป่าลูกเป่า
เอา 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 เอา
เอา จะสำเร็จไหม งานนี้จะสำเร็จไหม
เอา น้ำน้อยน้ำน้อย มา มา
มาเบิ่งลูกไส้
มาสูง มาสูง
เป่าน้ำไปเล่นสงกรานต์เนาะล่ะไว้เล่นสงกรานต์
เนี่ย เอา
เอาหนึ่งสองสาม
เอา เอา เอา
เอาหนึ่งสองสาม
เอา
เฮ้ยนี่นี่เอ้
เอา เออเก่ง
ปกติแล้วเขาต้องดูดในถังเองนะครับพี่น้อง พอดี
หัดใหม่ตรงนี้ครับ
กำลังหัดวันแรกนะคะยังไม่เคยหัดเลย กำลังหัดล่องเบิงให้ FC เบิงนี่แหละค่ะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดบ่ทันใดเด้อค่ะนี่กำลังแบบ
สูงไปมาเออ
นะคะกำลังหัด
เอาไป
กำลังหัดกำลังหัด
ไป
หัดไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็ได้เองนั่นแหละเนาะ
เอา เอาไป เอา เอา
เอาเป่า
เอาดิ เอาเอา
เอาหนึ่งสองสามลูกหนึ่งสองสาม
เอาสองสามเอา
หนึ่งสองสาม
เออ
น้ำน้อยพูด
น้ำน้อย
ในนั่นเพิ่น
มา สูง พอเขารู้งานเขาจะดูเองครับผม
เอาหนึ่งสองสาม
เอา เอา เรือ มา
<laughs>
เอา เออ
ปกติแล้วเป่าปุ๊บปุ้น นะคะสูงไปหดปุ่นเลย
สูง สูง
ต้องฝึกเรื่อยๆ
เอา
เอาหนึ่งสองสาม
เอา เอา เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเฮ็ด
เออเอา เอา เอา
หมดแล้วมั้ง <laughs> น้ำในง่วง
เออ เก่งเก่งมามา
ลาเก่งเก่งเก่ง
เก่งเอาอีก มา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  มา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  ใส่เพิ่มมา มาเอาเร็ว มาเออจำจำจำ เก่งเก่งลูกเก่งมาสูง มาสูง เออสูง
เพิ่นก็หูจักเอาน้ำออกน้ำเนาะ
เป่า
เอาเป่าลูกเป่า
เอา
เออ เออ
เอา
ต้องหัดทุกวัน
เอา เอา
หมดแล้วน้ำในนั้นหมดแล้วเป่าได้ไง
นะครับก็อีกประมาณ3 วันนะครับ
เลิกแล้วก็กิน เฮ็ดอีหยังก็สร้างต้องมีแนวให้กินนะคะนี่
มา
สั่นเพิ่นบ่ยอมเฮ็ดให้
มา ลุง เดี๋ยวเขาก็จะรู้งานนะครับ3 วันนั้นแหละฮะ เอาไปโยกอะไรนะ
เดี๋ยวคลิปหลังแม่ๆคงจะได้ดู ว่าใช้เพิ่มเป่าเป็น
เอา เอา เอา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เป่าลูกเป่าคนเก่งเออเขาจะดูดเองได้บ่คันเฮ็ดเป็นน่ะ
เป็นแล้วก็ดูดเองครับแม่เขาก็เหมือนกันเป่าเป็น ผมนี่แหละสอน
ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หนึ่งกำลังแรงใจในเด้อค่ะกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วย
เอา
เฮ้ย
เอาเอาสวย เอา
เอาเป่าลูกเป่า
หมดแล้วนะ
คลิปนี้กับพ่อสำนีเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยใช่ไหมสวัสดีสวยก่อนสวัสดีสวยสวัสดีสวยครับ สวัสดีสวย